เอาของเราไลฟ์ได้แล้ว ปลดบล็อกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สภ.คงหราอำเภอคงหราจังหวัดพัทลุงนะคะตอนนี้ชาวบ้านกว่า300คนนะคะลุกขึ้นฮือนะคะเพื่อที่จะมาปิดล้อมสภ.คงหราแห่งนี้เพื่อที่จะมาประท้วงเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายกัมปนาทโซะขาวซึ่งชาวบ้านตำบลจรัสอำเภอคงหราเชื่อว่า นายกัมปนาทโดนตำรวจจับปิดตัวค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาอยู่กันตรงนี้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะจนเวลาป่านนี้ก็เวลา 21 นาฬิกาเอา 20 นาฬิกาค่ะก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะทาง ตำรวจคงหรานะคะก็ยังไม่ออกมาชี้แจงนะคะว่าหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับนายกัมปนาทค่ะเพียงแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ทางญาติไปหาตังมาประกันตัวแล้วก็ไปสู้กันเองในชั้นศาลค่ะ ในส่วนของญาติเนี่ยค่ะคิดว่านายกัมปนาทไม่ใช่เป็นเจ้าของยา400กว่าเม็ด ทุกคนที่ตำบลคงหรานะคะตำบลคงหราแห่งนี้นะคะก็ อะไรนะคะ ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าต้องหาตังค์มาประกันเท่าไหร่คะประมาณ1 ล้านหลักทรัพย์1 ล้าน และตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยเขาออกมาพูดอะไรบ้างหรือยังคะพี่ ตอนนี้ประชาชนก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะคะทุกคน เนาะน้ำไล่ไปดิซื้อไปเลยซื้อไปเลยไล่ไปเลยพี่ก็ไปข้างในก่อน ถ้าใครท้ามาได้มากันต่อไปกันนะ
ไม่ต่อไปเป็นเนอะ หัวตายเห็นคนมู่หมัก ของหนักเขา
นี่นะคะ สภาพนะคะทุกคนที่แบบมาขอความเป็นธรรมนะคะให้กำลังใจพี่นะคะ
น้องคะแล้วถ้าสมมติว่าเหตุการณ์คืนนี้ นายกรรมนาถยังไม่ได้ออกมาจากห้องขังพานุมาตร
พานุมาตรค่ะ
ยังไม่ได้ออกมาจากห้องขังแล้วก็ชาวบ้านจะต้องอยู่กันแบบนี้ทั้งคืน
ใช่ค่ะอยู่แบบนี้ทั้งคืนเลยค่ะไม่กลับค่ะ นอนตรงนี้ปูสาดนอนตรงนี้เท่านั้นค่ะ จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาคือแพะนะคะ ไม่ใช่เสือค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็รวมก็ประมาณเกือบจะ500แล้วนะคะทุกคนก็ทั้งตำบลชะรัดก็ได้นะคะทั้งตำบลชะรัดแล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะและอำเภอกงหรานะคะก็มาให้กำลังใจนายปานุ
พานุมาตรโศขาวนะคะ นี่นะคะ คนเยอะมากเลยทุกคน
ไลฟ์เยอะๆเลยหนูตอบคำถามด้วยนะ
โอเคค่ะ กงหรารอค่ะค่ะที่สภ.กงหราเลยค่ะ ชูค่ะชูเลยค่ะชูค่ะจับผิดคนทำลายชีวิตใช่ค่ะ ทำลายชีวิตมาก ประวัติก็เสียนะคะประวัติก็เสียนะคะ
แล้วก็ที่ชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องกังวลก็คือหมายถึงว่า ถ้าเป็นอย่างนี้น้องจะเอาตังค์จากไหน1 ล้านบาทไปประกัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีกำลังที่จะพอที่จะไปประกันตัวน้องได้
ใช่ค่ะแม้กระทั่ง50 สตางค์ก็ยังไม่มีเลยค่ะณตอนนี้นะคะ เพราะว่าสนิทกันค่ะสนิทกันมากค่ะทุกคนรู้จักค่ะ นิสัยเขาดีค่ะเล่นแต่ฟุตบอลค่ะแม้กระทั่งบุหรี่เขายังไม่สูบเลยค่ะ บุหรี่ใบยาสูบใบจากน้ำต้มอะไรค่ะเขาไม่กินเลยค่ะเขาไม่มั่วเลยค่ะเขาเล่นแต่ฟุตบอลนะคะ เขารักครอบครัวนะคะหัวหน้าครอบครัวค่ะ โดนเป็นแพะค่ะ เขาโยนยาใส่ให้ค่ะ414 เม็ดนะคะ ใช่ ถ้าคนมีตังก็เอาไป8 โมงค่ะ ฉันค่ะยังไม่กลับสักครั้งหนึ่งทีค่ะ ใช่ ขอความเป็นธรรมค่ะคุณตำรวจออกมา บอกด้วยนะคะออกมาเล่าออกมาอธิบายค่ะ ใช่ ทุกคนชาวบ้านทุกคนขอแค่ตำรวจ4 นายนี้ออกมาบอกออกมาพูดค่ะ เขาบอกว่าไม่สามารถตามได้ค่ะเพราะว่า เขาบอกว่าไม่สามารถตามได้ค่ะเพราะว่าออกจากเวรแล้วไม่สามารถตามได้ค่ะ ใช่ค่ะนายบอกว่าเด็กมันถึงกาวก็ต้องรับเคราะห์นะคะแต่ว่าเด็กไม่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุค่ะรับเคราะห์ทำไมก่อน หมอปลาต้องขึ้นแล้วแหละงานนี้ อ้าว อ้าว โหนกระแสเท่านั้นค่ะขอโหนกระแสเท่านั้นค่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยมาเลยค่ะพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่มค่ะเรียกร้องค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงแล้วยังไม่ออกมาเจ้าออกยังไม่ออกมาชี้แจงสักคนหนึ่งทีนะคะหดหัวหมดเลยค่ะ
ถ้าเขาออกมาคือประชาชนก็เห็นทุกคนในไลน์ก็ต้องเห็นด้วย
ทุกคนช่วยแชร์หน่อยนะคะ นี่นะคะบริเวณนี้นะคะ ฝากบอกนักข่าวด้วย ว่าป้าเบว่า เรื่องอะไรคะเรื่องเป็นแพะนะคะเป็นแพะนะคะโดยที่ยาบ้าไม่ใช่ของตัวเองค่ะ300 กว่าคนแล้วค่ะ
ตอนนี้ 700 กว่าครับ
ว่างตัวเป็นอะไรวะล่ะหนู
ใช่
ของฉันไม่ลอยเลย